สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะครับวันนี้เนี่ยก็พาเพื่อนๆชมบูติกมาหลายที่นะครับที่นี่ก็เป็นบูติกของผมเอง นะครับอยู่ที่ SSC Building สาธุประดิษฐ์นะครับเพื่อนๆอาจจะถามว่าทำช่องนาฬิกาเพื่ออะไรเพื่อจะขายของหรือเปล่าจะบอกว่าไม่หวังขายของเลยก็โกหกนะฮะแน่นอนว่าทำธุรกิจแล้วเราก็อยากจะให้มันอยู่ได้แต่ถามว่าซีเรียสไหมจริงๆคือไม่ได้ซีเรียสนะครับส่วนตัวของผมเองเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่ารักนาฬิกาแบบอาจจะเข้าไปในสายเลือดนะครับพอเข้าไปในสายเลือดเนี่ยในใจมันก็จะมีความต้องการอยู่หลายอย่างที่อยากจะทำนะฮะอย่างเช่นผมมาทำนาฬิกาเนี่ยวัตถุประสงค์หลักอย่างหนึ่งคือผมอยากจะเสพนาฬิกา ซึ่งพอพูดถึงคำว่าเสพนาฬิกาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจว่าอะไรแปลว่าเสพนาฬิกาผมมักจะมีความ หลงไหล นะฮะ ในกลไก ในฟังก์ชันในงานศิลปะ ของนาฬิกายี่ห้อต่างๆนะครับซึ่งผมไม่ได้จำกัดว่านาฬิกายี่ห้อนั้นจะเป็นยี่ห้ออะไรจะราคาแพงหรือเปล่าขอให้เขามีสิ่งที่ผมอยากได้สิ่งที่ผมปรารถนาผมก็รู้สึกว่านั่นแหละคือนาฬิกาที่ผมอยากจะเสพซึ่งคำว่าเสพณที่นี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะบอกว่าคือซื้อไหมจริงๆอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับอย่างที่ผมคุยกับเพื่อนๆมาตั้งนานว่าผมเนี่ยอยากจะเสพนาฬิกาซึ่งผมก็พูดกับเพื่อนสนิทของผมที่เราทำธุรกิจนาฬิกาด้วยกันเนี่ยนะครับผมก็บอกแกว่า วัตถุประสงค์หลักผมอยากจะเสพนาฬิกานั้นถ้ามีโอกาส ได้ไปเยี่ยมชมนิทรรศการนาฬิกาต่างๆงานนาฬิกาต่างๆเนี่ยผมอยากไปมาก เพราะว่าผมอยากจะเสพนาฬิกา ซึ่งพอมันเป็นจุดยืนมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นว่า ทุกครั้งเนี่ยถ้าผมเจอนาฬิกาที่มันเข้าสู่กระบวนการที่ให้ผมมีความรู้สึกว่านาฬิกาเขาว้าวเนี่ยผมก็จะมีความสุขมากวันนี้ผมเอานาฬิกาอีกยี่ห้อหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูนะฮะแน่นอนว่านาฬิกายี่ห้อนี้เนี่ยไม่ใช่แบรนด์ใหญ่และที่สำคัญก็คือเพื่อนผมเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะในร้านของผมก็มีขายยี่ห้อนี้อยู่ด้วยยี่ห้อนี้คือยี่ห้อ Azimuth นะฮะ Azimuth เป็นนาฬิกา Independent นะฮะที่ ต้องบอกว่าแบรนด์เขาก็เป็นแบรนด์เล็กๆนะฮะ เป็นการถือหุ้นไขว้กันไปไขว้กันมาระหว่างคนฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกนะฮะ แล้วก็มีความคิดออกมาที่ว้าวๆมากมายในอดีตเนี่ย ตัวที่สร้างชื่อให้กับเขาที่สุดคือตัวโรโบโต นะครับพอมาถึงสมัยนี้เนี่ยนะฮะ Independence เนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากมายนะแล้วก็มีนวัตกรรมที่สวยงามน่าทึ่งกันมากมายเต็มไปหมด Azimuth หลังๆก็เหมือนจะอ่อนแรงไปบ้างนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ย Azimuth เขาออกนาฬิกา Limited Edition มาตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งผม โดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่บนมือผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือ นาฬิกา Azimuth ที่เป็น Limited Edition นะที่เขาเพิ่งทำออกมาใหม่การที่เขาทำออกมาใหม่เนี่ยทำ Limited Edition เนี่ย ไม่ถึง100เรือนนะครับแล้วก็ เพื่อนๆดูนะฮะหน้าปัดเนี่ย นะฮะวัสดุพิเศษเป็นหินนะครับแล้วก็ บนหน้าปัดเนี่ย จะมีอักษร นะที่เป็นภาษาจีน ซึ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีมังกร คนจีนเนี่ยจะ ให้ ความสำคัญกับมังกรค่อนข้างสูงเพราะมังกรเนี่ยถือว่าเป็น สัตว์มงคล ในเทพนิยาย ตั้งแต่อดีตนะซึ่งหมายความถึง กษัตริย์นะซึ่งกษัตริย์ในอดีตเนี่ยเขาเปรียบเสมือนเทพเปรียบเสมือนเทพมาจุตินั่นเองดังนั้นมังกรเนี่ยจึงเป็น สัตว์ในเทพนิยายสัตว์มงคลที่ เป็นที่นับถือเป็นที่ นิยม นะของชาวจีนมาแต่โบราณ สีเขียว จริงๆนี่เป็นหินนะฮะเพื่อนๆในภาษาไทยเรียกว่าเขียวเหนียวซับนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย สีเขียวในภาษาจีนเนี่ยเขามีความหมายหลายอย่างนะครับ สีเขียวของหยกเนี่ย การใส่หยกเขาเอามาเพื่ออายุมั่นขวัญยืน และในขณะเดียวกันก็คือปกป้องภัยอันตรายต่างๆเหมือนกับเป็น ของขลังประจำตัวนะฮะดังนั้น สีเขียว ก็เป็นสิ่งที่ ของขลังของคนจีน มังกรก็เป็นสิ่งที่นิยมของคนจีนเมื่อประทับอยู่บนหน้าปัดเดียวกันแล้วมีตัวอักษรที่เป็นภาษาจีนบวกกับใช้หินพิเศษในการที่มาประดับประดาอยู่บนหน้าปัดเนี่ย คือเขาทั้งสวยงาม ทั้ง มีธีมที่ชัดเจนนะปีมังกร ความโชคดีของคนจีนนะครับ ลำพังแค่หน้าปัดเนี่ย ก็ว้าวแล้ว limited ไม่ถึง100เรือน นะครับ ก็ว้าวอีก หันมาดูข้างหลังครั้งนี้เนี่ย Azimuth เขาก็ได้ทำในสิ่งที่ผม คิดอยากจะทำมานาน กล่าวคือ ไปหา กลุ กลไกโบราณมาใช้นะฮะกลไกที่เขาใช้อยู่เนี่ยคือกลไก ของ Universal Geneve นะฮะซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นยี่ห้อ ดัง และเป็นยี่ห้อโปรดของผมยี่ห้อหนึ่งนะฮะเพราะว่าตัวจับเวลาเขาก็ดีมากนะฮะ กลไก Micro rotor ของเขาก็สวยงาม เพื่อนๆว่าสวยงามไหมฮะ แล้วที่สำคัญเนี่ยนี่มันเป็นกรุของเครื่องโบราณ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะในอดีตเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่านาฬิกาแทบทุกยี่ห้อเนี่ยใช้กลไก in-house กันหมดนะฮะนี่ก็เป็นกลไก in-house ของ Universal Geneve นะหรือเรา เพื่อนๆหลายๆคนทุกวันนี้อาจจะไม่รู้จักแล้วก็ได้นะครับ แต่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งในอดีตนี่มีความโด่งดัง แล้วก็มีความสำคัญต่อวงการนาฬิกาพอสมควร แล้วพอเรือนนี้นำมารวมกัน อักษรจีน มังกร มังกรบ่งบอกถึงความมีวาสนา นะฮะ หยก สีเขียวบ่งบอกถึงเป็นเครื่องรางของขลัง มั่งมีศรีสุข อายุมั่นขวัญยืน กลไก ที่เป็นกลไก ในกรุโบราณ ปัจจุบันนี้ไม่มีอีกแล้วเป็น in-house ของ Universal Geneve ใส่บนตัวเรือน stainless steel ผลิตไม่ถึง100เรือน เพื่อนๆอาจจะบอก เฮ้ยทำไมมีข้อมูลมากมาย ทำไมไม่พูด จริงๆผม ไม่ได้ตั้งใจจะมาโฆษณานาฬิกา ไม่ได้ตั้งใจจะมาขายนาฬิกา ผมก็พูด ในลักษณะที่ผมพูดเป็นประจำนะฮะ เพื่อนๆหลายคนบอกว่าการพูดของผมเนี่ยมันไม่เหมือนรีวิวเลย ใช่ครับผมยอมรับในเรื่องนี้นะหลังๆผมจะไม่พูดตัวเองว่าเราใช้คำว่ารีวิว ผมจะใช้คำว่า watch talk นะฮะ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็น limited ก็บ่งบอกถึงความเชื่อที่ชัดเจนของคนจีน แล้วก็เป็นนาฬิกา limited edition ซึ่งมันเป็นอะไรที่ว้าวๆรวมๆกันมา 2-3 อย่างมารวมๆกัน แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะ ถ้าราคาเรือนนี้ผมบอกว่า เขาอยู่ต่ำแสน แต่เพื่อนๆไม่ต้องมาจองกับผมนะฮะเพราะจริงๆคือขายหมดไปแล้วนะฮะผมถึงได้บอกกับเพื่อนๆว่า ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาโฆษณาขายนะผมก็พูดเหมือนกับทั่วๆไปที่ผมพูด รายละเอียดผมไม่ค่อยพูดถึงนะฮะ เพื่อนๆว่าไงฮะ สวยงามไหมครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆมีเงินกำอยู่ในมือสัก 90,000 บาท เพื่อนๆจะซื้อหรือเปล่า นี่ก็เป็น Watch Talk ในตอนนี้นะฮะ ชอบไม่ชอบคลิปของผมก็ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ ผมเป็นคนที่อย่างที่บอกชอบรักนาฬิกานะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนาฬิกาที่มียี่ห้อ ไม่จำเป็นนาฬิกาที่ต้องเป็นแบรนด์เนม ขอให้เขาสวยมีคุณค่าน่าสะสม ผมก็เอาโอเคละ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ